ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา การเดินทางสร้างเราให้เติบ
ครับก็ งานปั่นเพื่อแม่นะครับ Bike for Mom ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เนื่องจากมีพี่น้องประชาชนมาร่วมงานเป็นจำนวนค่อนข้างมาก ขณะนี้ที่เราสำรวจในชั้นต้นนะครับ ที่ลงทะเบียนเพื่อบันทึกเป็น Guinness Book นะครับ มี สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นที่มาสมัครปั่นแต่ไม่เข้าทำสถิติเนี่ยมีเกิน สองพัน กว่าคนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้ามามีส่วนร่วมมากในขณะนี้นะครับ ก็เนื่องจาก เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะพระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเรานะครับ สำหรับเส้นทางวันนี้ที่กำหนดไว้ก็คือ ยี่สิบหกจุดห้า กิโล เราจะผ่านสถานที่สำคัญ สาม แห่งนะครับ แห่งแรกก็คือตำหนักพระสิริยาลัย ก็คือตำหนักที่สมเด็จพระนางเจ้าเคยประทับอยู่นะครับ แล้วก็ไปไปมามานะครับ แห่งที่สองก็คือ พระตำหนักเจดีย์เจดีย์สุริโยไทยนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามก็คือ พระราชวังโบราณนะครับ
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกพินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
การเดินทางสร้างเราให้เติบและโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่ พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกพินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา หนทางข้างหน้าที่เราเห็นเป็นธรรมดาที่ปัญหาขวางกันชีวิตต้องฝ่าฟันอุปสรรคนับพัน จักรยานก็คงเหมือนกัน ขวากน้ำเท่าไรไม่ยัน
แม้ว่าเราบากบั่นยอมผ่านพ้นไป
ครับผมเมื่อกี้ผมก็เพิ่งผ่านจุด checkpoint ที่หนึ่งมานะครับผมสำหรับจุด checkpoint แรกเขาก็จะสแกนบาร์โค้ดนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนปั่นเพื่อที่จะบันทึกลง Guinness Book World Record นะครับผม
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
การเดินทางสร้างเราให้เติบและโตขึ้นมาในทุก
เขาเบรกอ่ะโอ้ รถสีชมพูเลย ครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่อีกจุด checkpoint หนึ่งนะครับจุดนี้เขาก็จะให้ผู้ที่มาเข้าร่วมปั่นลงนามถวายพระพรนะครับผม ตามผมมาเลยครับ
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกพินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ